และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรากำลังจะเข้าสู่บรรยากาศพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับในการแข่งขันรายการสพฐ Honda วิ่ง 31 ขาสามัคคีปีที่ 7 นะฮะในปีนี้เองนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับร่วมสนับสนุนมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสพฐเองนะครับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการการกีฬาแห่งประเทศไทยและกลุ่มบริษัท Honda ประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับและผู้ใหญ่ใจดีเหล่านี้เนี่ยนะครับวันนี้นอกจากให้การสนับสนุนแล้วนะครับยังมาร่วมนะครับร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับและในปีนี้นะครับพิเศษมากๆเลยถือว่าเป็นปีมหามงคลนะครับด้วย2เหตุผลด้วยกันครับเหตุผลแรกก็คือว่าในการชิงแชมป์ชิงชัยในปีนี้นะครับเราจะมีการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยครับและเหตุผลที่2ก็คือว่าเราจะมีการร่วมกันครับเฉลิมฉลองนะครับเนื่องในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมายุครบ7รอบด้วยนะครับขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยิ่งนานครับ
ถ้าหากล้มและยอมแพ้คงไม่มีวันถึงเส้น
ขอให้ทุกคนจดจำพลังแห่งความสามัคคีที่เกิดขึ้นจากใจของทุกคน ซึ่งจะเป็นพลังที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับสังคมต่อไปในอนาคต
และก้าวเดินไปพร้อมๆกัน
ขอให้นักกีฬาทุกคนนั้น ตั้งใจทำให้ได้เท่าที่ฝึกซ้อมมา การแพ้การชนะในวันนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ ความเป็นหนึ่ง ที่เราจะเข้าสู่เส้นชัยพร้อมๆกัน
หากทุกหัวใจได้รวมแรงหนึ่งใจมุ่งไป
วันนี้นอกจากเด็กไทยทั่วประเทศที่เป็นตัวแทนทั้ง 30 ทีม จะได้มารวมพลังสามัคคีสดุดีมหาราชา ในการแข่งขันสพฐ Honda วิ่ง 31 ขาสามัคคีปี 7 เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว ปีนี้เรายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานถ้วยรางวัล เพื่อเป็นเกียรติให้กับแชมป์ปีที่ 7 นี้ด้วย น่าภูมิใจจริง ๆ ครับ ปีนี้มีตัวแทนมาจากทุกภาค ใครมาจากไหนกันบ้าง เราไปไล่ลำดับกันเลยครับ โรงเรียนบ้านท่าขนอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี แม้จะเป็นน้องใหม่ แต่ก็สามารถคว้าแชมป์ประจำภาคใต้มาได้ด้วยเวลา 8.54 วินาที อย่างนี้ต้องมีทีเด็ดแน่นอน
ที่เด็ดก็น่าจะอยู่ที่โค้ชโค้ชเขาก็มาสร้างให้โรงเรียนเราติดทีมกีฬาของอำเภอเลย โดยเฉพาะด้านกรีฑาได้เห็นชัดเจนเลย
ยกความดีให้โค้ชแบบนี้ ต้องไปล้วงลับถึงตับ เอ้ย ล้วงลับถึงทีเด็ดของการฝึกซ้อมกันสักหน่อย
ทีมของผมใช้การฝึกซ้อมจากประสบการณ์ล้วนๆครับ การฝึกซ้อมผมก็ใช้เทคนิคของกรีฑานำมาใช้ประยุกต์เอาเพื่อให้เข้ากับวิ่ง31ขา ยกตัวอย่างเช่น การสร้างกล้ามเนื้อ การสร้างความเร็ว การสร้างความแข็งแรง ความทนทาน
อย่างนี้นี่เอง เคล็ดลับของทีมแชมป์แบบนี้น้องใหม่โรงเรียนบ้านท่าขนอนไม่พลาดแชมป์ประเทศไทยปีนี้แน่นอน
บ้านหน้าหนอเศร้า
ออกตัวไปแล้วครับ เอาวิ่ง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 โอ้โห พร้อมเพรียงกันมากครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว แล้ว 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 โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูเวลากันครับว่าเด็กๆจะทำเวลาไปได้ดีสักเท่าไหร่ 9.91 วินาที โรงเรียนวัดสารวนาราม จังหวัดกาญจนบุรี ปีนี้เป็นถึงแชมป์ระดับภาคกลาง ผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยเวลา 9.21 วินาที รู้ไหมเป็นเพราะอะไร เพราะพวกเขามีหุ่นและรูปร่างที่เป๊ะเตะตา เพราะพวกเขาไม่หวั่นที่แม้จะซ้อมหนักแค่ไหน
โรงเรียนวัดสารวนารามนะครับ มีนักกีฬาที่เข้มแข็งมุ่งมั่นทุ่มเทในการฝึกซ้อม ก็ขอแรงเชียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในระดับประเทศนะครับ
ครูกระซิบบอกมาด้วยว่าไม่ใช่แค่การซ้อมที่หนักหน่วงเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะผู้สนับสนุนใจดีจากบริษัทโลเฮงหมงเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดที่อยู่เคียงข้างมาทุกปีอีกด้วย หุ่นแข็งแกร่งกายมั่นคงใจเต็มร้อยคำขวัญของโรงเรียนวัดสารวนารามเขาล่ะ ออกตัวไปแล้วครับคุณผู้ชมครับโรงเรียนวัดสารวนารามนะครับแชมป์จากภาคกลางจะทำเวลาไปได้เท่าไหร่ปีนี้ครับวิ่งเข้ามาแล้วครับวิ่ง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 และเข้าเส้นชัยไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ โรงเรียนวัดสารวนารามครับน้องๆจะทำเวลาไปได้ 9.90 วินาที
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือโรงเรียนถาวรวิทยานะคะ ก็มีสถานที่ที่มีชื่อเสียงค่ะ นั่นก็คือวัดถาวรวรารามสถานที่แห่งนี้นี่เองค่ะ นี่แหละค่ะคือวัดถาวรวรารามค่ะ ยังมีนักกีฬา31ขาที่ดังไม่แพ้ใครอีกด้วยค่ะ
ไม่ได้ดังแบบนี้ โรงเรียนของเราดังเพราะมีดีเป็นคนละแบบ กลุ่มที่ 1 วิ่งเร็ว กลุ่มที่ 2 บึกบึน กลุ่มที่ 3 อดทน กลุ่มที่ 4 พร้อมเพรียง
ตกใจกับความดังของทีมนี้เขาจริงๆ เอาละยังไงก็ขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ถาวรวิทยากันนะครับ
นี่นะคะ คือนักกีฬา 31 ขาของโรงเรียนถาวรวิทยาค่ะ แต่ละคนจะมีดีแตกต่างกันนะคะ จึงสามารถผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทยได้สำเร็จค่ะ สู้ไม่สู้พวกเรา
ออกตัวไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห วิ่งสับขาครับพร้อมเพรียงกันมากเลยทีเดียวครับ แต่ว่าโอ้โห ล้มแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เชือกหลุดนะครับไม่เป็นไรครับ ลุกขึ้นมาใหม่ครับ กอดคอรัดขาสามัคคีแล้ววิ่งกันต่อไปครับ และเข้าเส้นชัยครับ น้องๆทำเวลาไปได้ 54.71 วินาที แชมป์ประจำภาคอีสานตอนล่าง ทีมโรงเรียนเทเรซาอุปถัมภ์โค้ชเขาบอกมาว่า มีดีที่คัดเลือกนักกีฬาในทีมครับ
สวยหล่อไม่เกี่ยว เร็วอย่างเดียวที่เราต้องการ นี่โอเคเยี่ยมมากไป แค่อยากอย่างเดียวไม่พอ ต้องรักกีฬานี้ทุกลมหายใจ
ทุกห้องหัวใจมีแต่วิ่ง31ขาครับ
แหม in love in game กันขนาดนี้ โค้ชมีทีเด็ดอะไร ต้องไปถามกันแล้วล่ะครับ
เอาเด็กที่เร็วที่สุดนะครับ ถ้าสูงเกินไปแต่ช้ามันก็ไม่มีประโยชน์ มีความสามารถแล้วต้องเด็กต้องมีใจรักด้วยครับ
ขอให้เป็นกำลังใจพวกเราครับทีมโรงเรียนเทศบาลธรรมครับ เราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ เป็นที่หนึ่งของประเทศครับ
วิ่งเร็ว ใจรัก พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกัน นี่แหละ คติประจำใจของทีมแชมป์รอบคัดเลือกภาคอีสานตอนล่าง ออกตัวไปแล้วครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห วิ่งมาด้วยความเร็วเลยทีเดียวนะครับ โรงเรียนนี้ครับ วิ่งครับวิ่ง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 และเข้าเส้นชัยครับ โอ้โหทำเวลาไปได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ 9.15 วินาที โรงเรียนศึกษาสรรทีมเต็งหนึ่งจากจังหวัดสมุทรปราการ ทีมนี้เขามีเอกลักษณ์ที่ใครๆก็ต้องร้องอ๋อ เท่ซะไม่มีละ โค้ชเขาบอกมาว่า นอกจากจะเท่แล้ว ยังมีจุดแข็งอย่างอื่นอีกนะ ลองไปฟังดู
จุดแข็งของทีมก็คือใจเด็ก เวลาฝึกซ้อมเนี่ยเขาจะแข็งแกร่งมาก ก็เวลาที่เหลือต่อจากนี้นะครับ ก็จะต้องฝึกซ้อมนะครับให้หนักชั่วโมงหนึ่งนะครับจะต้องมาเปลี่ยนเป็นชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงต่อวันความมั่นใจนะครับ ถึงเวลานั้นจริงๆมันน่าจะเกิน 100%
เข้าใจแล้วครับโค้ชซ้อมหนักขนาดนี้ ปีนี้ก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์ประเทศไทยแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงโรงเรียนศึกษาสารจากจังหวัดสมุทรปราการครับ ออกตัวไปแล้วครับ มีทั้งน้องๆผู้ชายและผู้หญิงนะครับ เร็วมากทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเวลาจะทำไปได้ดีแค่ไหนครับ และเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ และเวลาที่ทำไปได้คือ 9.32 วินาทีครับ